เรามาพบกับ Rarity สุดพิเศษครับ ของ Pokemon Trading Card Game ชุดวิวัฒนาการ Mega นะครับผม Rarity อะไรนั้นวันนี้พาไปดูครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี้ครับจะมีโปเกมอนระดับ ยู อาร์ นะครับ ที่เป็นโปเกมอนทองนะครับผมแบบนี้ฮะ แต่ว่าในชุดวิวัฒนาการ Mega ครับ จะเป็นเรท MUR ครับ ซึ่งตอนนี้ออกมา สอง ตัวครับ นั่นก็คือ Mega Lucario EX MUR ครับ และก็ Mega Cernite MUR ครับ บอกเลยว่า สอง ใบนี้สวยงามมากๆครับ และที่สำคัญนะครับ สอง ใบนี้ออกยากมากๆครับ เพราะว่าเรทของการออกเนี่ยในชุดวิวัฒนาการ Mega เนี่ยจะเป็นการแย่งกันออกของเรท super rare SAR SR นะครับผมบอกเลยว่าหลายเรทมากๆนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับราคา MUR ของญี่ปุ่นเนี่ยทะลุพุ่งไปไกลมากๆครับ โดยทั้ง Mega Lucario EX MAR และก็ Mega Cernite MAR เนี่ยราคาเนี่ยใบหนึ่งนะครับผมเกือบจะแตะ สามหมื่น บาทอยู่แล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครได้เปิดของไทยครับ และได้ MUR เนี่ยผมคิดว่าราคาน่าจะดีมากๆครับ สามารถไปจัดกันได้ครับ กับ Pokemon Trading Card Game ชุดวิวัฒนาการ Mega ครับ